おはよう、納豆。おはようございます。おはよう。おはよう。はい、ありがとうございます。
お、お、お、
<laughs>
よかった、よかった。
大好きです。ありがとうございます。すみません。
一回覚えるとな。
美味しいよ、なちゃん。ありがとう。ありがとうございます。
よかったな。
ごちそうさま。ありがとうございます。ありがとう。
<laughs>
ทากะโอกิติอาบน้ำเร็ว ทำงานเปล่า โอไฮโย <laughs> เธอทากะเห็นนัดจังยังครั้งแรก ดูก่อนทากะ น้องเดินเล่นเสร็จน้องก็เหนื่อยเหรอ ล่ะ ทากะนาฬิกาปลุกพอดี ป้าอาบน้ำโอไฮโอมีจังน้ำขิง
หน้าต่อไหมโอเคโอเค
ไฮ ได้ใช้นะ
はい。
แค่ชั่วโมงเดียว <laughs> บายบาย
หนึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวกลับมากินข้าวกัน
อ่ะโอเค
บายบายค่ะ
はい
ได้ใช่
ข้าวอะไรข้าวไม่
ข้าวต้มวันนี้ข้าวต้มหมูสับกับบาย โอเคนะคะ เมื่อกี้เสร็จจากงานบ้านเรียบร้อยแล้วนะ ก็มีดูดฝุ่นถูพื้น ตากผ้ากวาดหน้าบ้านนะ ก็ทำงานบ้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ มาข้าวต้มหมูกันจ้า กินข้าวกินข้าวกันเถอะฝีมือของวิลาวันจ้ะโตก็ยังนอนต่อไปนะ ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เช้า เดี๋ยววันนี้เออาจจะทำไอ้นั่นไง เท้าไก่ใช่ไหม เอบอกถ้ากับบอกว่าเรียกอย่างอื่นมีไหมใช่ปะ มีแต่ไม่สุภาพ เดี๋ยวเราทำน้ำซุป น้ำข้าวต้มอะค่ะ น้ำข้าวต้มหมูสับ แล้วก็เดี๋ยวตักข้าวแล้วก็เอาราดจบเลย ง่ายๆ แล้วก็ วันนี้เมื่อกี้ทากาออกไปทำงานแค่ชั่วโมงเดียว แล้วก็ตอนเย็นไม่มีงานอะไรเลยค่ะ เขาไม่ได้ไป Uber สองสามวันแล้ววันนี้เขาบอกว่าหลังจากกินข้าวกับเอจังเดี๋ยวเขาอยากจะออกไป Uber สัก สักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่ได้ไปหลายวันแล้วไปซะหน่อย เดี๋ยวทุบ ทุบกระเทียมใส่ไปซะหน่อย เช้านี้กินสลัดด้วย กับข้าวต้มนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเอาหมูสับใส่ลงไป เมื่อกี้ไอ้ปรุงรส อร่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่เอาหมูสับใส่ แล้วก็ทากามาแล้ว ไอ ว้าย ป๊าป๊ามาเลยอ่ะ ป๊าป๊ามาแล้ว ทากาจะเรียกตัวเองว่าป๊าป๊า
น่าจะ
<laughs> โอ้ยป๊าป๊า ป๊าป๊า
パパ
อุ๊ย
パパ
อุ๊ย อุ๊ยป๊าป๊ามีอะไรมาอยู่เนี่ย
サプライズはいえちゃん。
โอ้ยคาบรองเท้ามาอ้าว
えちゃんにファミリーマート買いこりば。
โอ้ยขอบคุณค่ะ
うん。น้ำช็อกโกแลต อันนี้ให้เอจัง
โอ้ยอาริกาโต
อันนี้タカนะ
โอ้ยเหรอขอบคุณค่ะ
อืม อันนี้タカフレッシュ
อร่อยมาก ตอนนี้แฟมิลี่ขายอันนี้ค่ะ เป็นช็อกโกแลต
うわ
โอ้ยอาริกาโตทะคอ
อืม
โอ้อุ้มด้วย โอ้มองแม่เลย แม่ช่วยด้วย โอ้โหหงายท้องเลย
อะไรผักชีชอบ
ใช่ไหม
ชอบมากอืม
เออ
อ๋อทำดีๆนะ
ก็เนี่ยหมูสุกกินได้เลยครับ
เอ๊ะ
ถ้าหมูสุกเนี่ยเสร็จแล้ว
อ่าใช่เหรอโอเคโอเคให้ให้
ใช่ เฮ
อร่อย้
ย ชอบ แต่ว่าจะหยุดกินพวกของหวานแล้วอะ
ไม่ไม่อันเนี้ยไม่เป็นไรแค่นี้อันเดียว
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
อืม อร่อย
ขอชิมหน่อย
อืม เท่าไหร่นะสี่ร้อย
อืม
ร้อยยี่สิบ
ว้าวเลย
เก็บก่อน
ไอ้จ่างมือได้แล้ว
ป้าตักข้าวมา ทากะตักข้าวมาเร็ว ไม่ได้ทำให้ทากะกินนานแล้วมันง่ายด้วยอ่ะ นี่ใส่กระเทียมเจียวค่ะ นิดหน่อยแล้วก็พริกไทย อืม
โอ้มาโซ
มิชิโซหรือ โอ้ให้หมูเยอะเลยของ ชีเยอะใช่ไหมคะคุณอ่ะ
เยอะครับ
ชอบ เอาไปเลย <laughs> ถ้ากะชอบหรือเปล่ากระเทียมเจียวไอ้จังชอบ
ชอบชอบมีสลัดด้วยวันนี้
อืม
โอ้โหหน้าตาสวยมากจัง
พริกไทยด้วย มีประโยชน์ いただきます。
いただきます。
うん。
อืม มาตดนอนไม่รู้เรื่องเลย
美味しい。うん。
<laughs>
Natto Chan ごめんね。
อร่อยไหม
うん。
อืม
いただきます。
ให้ดูดูร้อน
うん。うん。อยากกินทุกวันอ่ะ
ว้า ซุปมีนะเติมได้
いや。うん、はいはい。
แห้งอะไม่ชอบเลยหน้าฝน
うん。
นัตโตเดินเล่นลำบาก
うん。ทุกวันนะทุกวันอูบาดีนะ
อืมเปียกแต่อูเบอร์เงินดีเนาะ
อืม
อืม
อะไร
เอาน้ำอีกมั้ย
อืมผักผักชีกุเลย
น้ำซุป ผักชีกับน้ำซุปน้ำซุปเอาปะ
อืม เอาเอาอร่อยมากครับไอจานใจดีมากอืม
ตักเอาเลยเดี๋ยวยังเพิ่มกระเทียมก็มี
ว้าว อืม
ระวังร้อน
อ่า やっぱり
เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำ
か
<laughs> ได้ยินเสียงถุงนะโต
来た納豆が来た。
ว้ายว้ายนะจังกินไม่ได้เลยนะ
わーい。おはよう。お座り。
นะจังกินอะไร
へんへんじゃん。
<laughs> กระเทียมลูกกินไม่ได้หนูอะไม่มีอะไรหนูกินได้เลย
ทุก ทุกคน Natto Chan ครับ
<laughs>
いらんのやじゃん。
ไม่ค่ะ
たかパクチーろくじ
อืม
ที่ร้านอาหารไทยญี่ปุ่นนะจ๊ะ
อืม
ผักชีเพิ่มครับใช่ไหม
อืม
อ่ะหนึ่งร้อยบาท
อืมอืม
เนาะ
อืม
อืมうまไก่อุบะได้เลย
สามโมงเนี่ยใจนี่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 
ただいま。
โอเคดี
はい。
เปียกหมดเลยอ่ะ
うん。はい。はい、なちゃんただいま。
นะจ๊ะ
はい、ただいま。はい、よしよしよし。よしよし。
ฝนตกโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเตรียมอาหารสำหรับทำอาหารเย็นกันแล้วก็วันนี้เอได้นี่ตีนไก่
よろしいですか？
<laughs> เอได้ตีนไก่มาจากร้านเวียดนามนะคะถุงนี้หมดนี้นะสี่ร้อยเยนหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะเจนเจนเจน เยอะนะ เยอะมากเลย แล้วก็ทากะนะคะ เคยเห็นเอกินตีนไก่ที่ไทยเวลาเอสั่งแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นหรือก๋วยเตี๋ยวไก่อะแล้วเขาก็จะใส่แบบตีนไก่มาให้ที่ไทย แต่ว่าทากะไม่เคยกินแล้วก็บอกว่าไม่กล้ากินเพราะว่ามันแอบแบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงแต่วันเนี้ยทากะเห็นเอจังซื้อแล้วเอจังจะทำแบบต้มแซ่บอะไรเงี้ยเขาก็เลยอยากลองชิมด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะให้ทากะชิมตีนไก่กันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นไปทำความสะอาดล้างเลือดแล้วก็ตัดเล็บเจ้าตีนไก่นี้ก่อนค่ะ ทากะจะกินได้ไหมเดี๋ยวไปดูนะคะ ล้างเลือดรอบ เดี๋ยวเอจะใช้เกลือนะคะ ล้างขัดทำความสะอาดอะค่ะ ใช้เกลือใช้เยอะๆเลย ใช้เกลือใช้เกลือ ถูๆล้างๆขัดๆขจับกลิ่นด้วย ใช้เกลือนะ หมักไว้สักห้านาที อยู่ในเกลือสักห้านาทีนะ น้ำเดือดแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาต้มไก่กันนะ เอใส่ตะไคร้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูด ลงไป ใส่เกลือนิดหน่อย เอไม่มีรสดีก้อนนะคะ ก็เลยเป็นรสดีปรุงรสแบบผง ฝาเขียว เสร็จแล้วเอจะต้มตีนไก่เลย สักชั่วโมงหนึ่ง ดีไหมคะ ต้มตุ๋นไปเรื่อยๆ เอาเปื่อยๆ ลูกค้ามา ลูกค้าค่ะ นาโตะ นาจัง อุ้ย ตีนไก่เลยอ่ะ นาจัง อุ้ย อุ้ย อืม โอเค ทำน้ำยำ โอ้เดี๋ยวมันกระเด็น เดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตา อืม ทากาเป็นไงบ้าง
うわ、すげえ。
นุ่มฉุบเลย
うん。
นุ่มต่อไปไอ้ตังจะทำ
ต่อไป เอ๊ะเสร็จแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ไม่ไอ้ตังจะทำแบบนี้ เราไม่มีผักชีฝรั่งอะทากะ
โอ้จริงด้วยจริงด้วยเอ้ยต้นหอมต้นหอมญี่ปุ่นนะ
เสียดาย อ่า ต้นหอมญี่ปุ่น
ต้องอ๋อ
อันนี้พริกกระเทียมที่ตำแล้วครับ
ครับ
อืม เอา ถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อยอะทักอะเนาะ
นี่คือเพชรใช่ไหม
ใช่ แซ่บๆเลยนะจ๊ะ
เฮ้ย
นะจ๊ะนะจ๊ะ นี่อันนี้น้ำตาลปี๊บ
ครับ
ใส่ลงไป
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ อันนี้
มะนาว
รสด
อ่าไม่ใช่มะนาว
ี รสดีด้วย
โรตีมะนาว
น้ำปลา
น้ำเปล่า
น้ำปลานิดนึง
น้ำปลา
ก็มะนาว
มะนาว
เอาเปรี้ยวๆนะ แซ่บๆ
ครับ
แซ่บๆไหมจ๊ะ
ครับ
แซ่บๆเล
あすごい。
ย นี่ ชิมแล้วทากะ
はい。
อร่อยมาก
โอ้อร่อยมาก
คล้ายๆน้ำยำอะค่ะ นี
เทล่งไปเหรอ
เทลงไปเลย เป็นไง
โอ้โห
กินได้ป่ะเผ็ด
อืม
ทากะชิมอันเดียวพอ
เอ๊ะหิวครับ
<laughs> ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว เอちゃんがやりました。 <laughs> すごいね、 A ちゃん。
แล้วตัวกินไม่ได้มากๆ ลูกเผ็ดมาก
いただきます。
ก็มันต้มเปื่อยมากระวัง
あ、おお。
เออเออมันต้มเปื่อยไง
おお。แบบนุ่มมาก
อืม
では、いただきます。
อืม
これ見て。
อืม นุ่มนุ่มต้มนาน
มันคอลลาเจนคอลลาเจน
อืม
うん。
คอลลาเจน
コラーゲン。
จืดปะเอาน้ำยำราด
いや、ไม่จืด
อืม
お、これは結構うまいかも。
<laughs>
ちょ、ちょ、待ちななと。タカゴキンカンレグナちゃん。
อืม น่าจังอุงอุง
うん、ど、どうしよう。ちょっと待ちや。
ต้องมีผักชีฝรั่งด้วย
うん。
อืม
うん、本当にカンレグ。
เนาะ เดี๋ยว
うわ。
มันก็มีเนื้อใช่ไหม
うん、おまま。
อืม
うん、อร่อยมาก
<laughs> กินได้ปะ
กินได้กลัวนิดหน่อย
อย่าไปคิด อย่าไปคิด เปื่อยมากนะ เอทำแบบเปื่อยแบบสุดๆเลยค่ะ
อืม
เปื่อย ให้ดู
โอ้ยจังพิเศษมาก
เปื่อยแบบเปื่อยเลยอะ อืม
อืมโอกินแรงกว่าตะกะอยู่
อืม อร่อย
โอชิ
อืม
ไม่ได้กินน้ำไหม
อืม
ข้าไก่
อ๋อ อืม
納豆ごめんもใส่ซอสแล้ว
นุ่มมากเลย น้ำราด
รสไก่จริงนะไอ้จังแต่ไม่ไม่เหมือนหน้าอกไม่เหมือนที่อื่น
อืม อืม
อืมมันที่นี่อืม
อืม
ถ้าแต่คุยชินักกินหมด
อืม
อืม
มันเปื่อยมากเลยค่ะทุกคนดูดิ
นุ่มมาก
อืม นุ่มหนุบเลย
โอ้ยชิโอ้ยชิけど
<laughs> ก็สรุปนะคะ ทากะกินไปทั้งหมดสองตีนนะคะ สองตีน <laughs> ตอนนี้เหลืออีกห้า
สองพีสองพี <laughs>
ห้าตีนนะคะ เดี๋ยวเอจะแบบจัดการกินคนเดียวให้หมดเลยเนาะ นาจัง นาจังก็อยากกินเยอะๆ
ไอ้จังありがとうな。
<laughs> อืมใช่
美味しかった。
อาริกาโตะที่ซื้อให้ด้วยทากะชอบมาก
うん。うん。ครับ
ไม่ได้กินแบบสองสามปีแล้ว
อ๋อจริงด้วย
อืม อืม โอเคนะคะ หวังว่าทุกคนจะแบบได้รู้แล้วนะคะว่าสามีญี่ปุ่นของเอจังก็
อืม
ลองกินตีนไก่ได้นะดีใจมากที่กินได้นะ
ครับ
เดี๋ยวไว้วันหลังเอจะทำเมนูอะไรอีกก็
ครับ
ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา
ครับ
Omiyage JAPAN ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
บ๊ายบาย
เท้าไก่
ตีน
ติง
ตีนไก่
ตีนไก่
แบบนี้เหรอ
อืม
<laughs>